พวกกูกลับมาแล้วโว้ย <laughs> เจนเย็นเจนเย็นรออยู่ใช่ไหมล่ะเเห็นหนึ่งศูนย์รออยู่ใช่ไหมนาทีแปดสิบอ่ะเป็นไง มีบาปผมก็มีบาปเหมือนกันไม่ใช่คนดีครับเพราะผมก็บาปเป็นเหมือนกัน <laughs> เหลือจะเชื่อครับผมเกือบหลับแต่กลับมาได้ สุดจริงๆนัดนี้นะถ้าใครดูอาร์เซนอลเป็นแฟนอาร์เซนอลดูครบถือว่าคุณเนี่ยสุดยอดมากและแสดงความดีใจด้วยครับผม ไม่พูดอะไรไม่ออกอ่ะ พูดถึงในเกมนะผมจะ ไม่พูดถึงกรรมการแล้วกันรู้เลยว่ามันตัดสินไม่เป็นธรรมแต่ พูดไปก็ไม่มีประโยชน์อ่ะเออ จะพูดถึงจังหวะของเกมแล้วกันครับครึ่งแรกมาเนี่ยต้องชมเลยเป็นพิเศษก็คือนิกโป๊ปผู้รักษาประตูของ ไอ้นิวคาสเซิลเนี่ยแม่งโคตรเซฟ โอ้โหไม่แปลกใจเลยที่นิกโป๊ปเนี่ยจะแบบเก็บ clean sheet ได้หลายนัดขนาดนี้มาเซฟจริงๆครับเซฟโคตรๆอ่ะไม่งั้นอาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำหรือว่าได้ประตูเยอะกว่านี้แล้วนะ เออต้องชมจริงนิวคาสเซิลวันนี้ก็เล่นดีแล้วก็นิกโป๊ปเนี่ยโอ้โหสุดจริงๆครับส่วนของอาร์เซนอลเนี่ยผมขอให้เครดิตอาร์เตต้าเป็นพิเศษนะ คุณสังเกตไหมอาร์เตต้าในช่วง สามสี่ นัดหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนเปลี่ยนตัวลงมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมทำให้ทีมมีแต้มมีคะแนนได้ตลอดนะเราต้องชมอาร์เตต้าให้เครดิตอาร์เตต้าจุดนี้บ้างนะเออนัดนี้เปลี่ยนลงมาเมริโน่ก็ทำประตูได้ โอเดงการ์ดมาก็ได้แอสซิสต์นะผมว่าเราต้องควรให้เครดิตอาร์เตต้าบ้างนะในช่วงนี้ครับผม ส่วน <laughs> ก็มีจังหวะหลายจังหวะนะที่ ตอนแรกอ่ะมันก็นึกว่าจะแพ้แหละตอนนาทีแปดสิบนะแต่พอเมริโน่ลงมาเนี่ย แล้วตีเสมอได้เนี่ยเฮ้ยผมเริ่มแบบ เฮ้ยหรือว่าวะหรือว่า สุดท้ายครับผมลูกเตะมุมเนี่ย ผมไม่เชื่อผมไม่รู้ว่ามีใครคิดเหมือนกันกับผมไหมนะผมเนี่ยนึก แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยกาเบี้ยว กาเบี้ยวจริงๆโอ้โห แมตช์นี้ผมให้ เอ็ม วี พี เป็นกาเบรียลมากันเยส และอีกคนที่เล่นดีนั่นก็คือเอเซ่เอเซ่โอ้โหจังหวะแบบสวยงามเยอะมากกับทิมเบอร์ก็สุดยอดครับวันนี้ครับสุดยอดนะส่วนบุกโยซาก้าน่าจะแบบฟิตไม่เต็มร้อยก็เลยเปลี่ยนตัวออกไปนะครับผม ก็ ไปกันต่อครับผมตอนนี้ก็ไล่ลิเวอร์พูลขึ้นมาเหลืออยู่สองคะแนนนะครับผมก็นัดต่อไปแล้วก็อาจจะไม่เจองานหนักเท่าไหร่นะก็มารอลุ้นเอาเดือนตุลาเนี่ยของอาร์เซนอลโปรแกรมเราก็เริ่มจะเบานะก็มีโอกาสที่จะแบบไปแย่งชิงจ่าฝูงกับลิเวอร์พูลมากขึ้น ลิเวอร์พูลนะต่อไปก็ไปเจอเชลซีแล้วก็เจอแมนยูต่อก็ค่อนข้างหนักนะแต่ถ้ามีจังหวะแบบนาทีบาปหรือจังหวะแบบแบบเนี้ยแบบดวงแบบเนี้ยมันก็ไม่แน่หรอกครับผมแชมป์น่ะเอออะไรก็เกิดขึ้นได้แหละผมบอกเลยนาทีนี้นะและขอพูดอีกหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับโยเคเลสทั้งจังหวะที่แบบมันควรได้จุดโทษแล้วก็วันนี้ก็โยเคเลสจับบอลแรกไม่ค่อยดีแล้วก็คืออีกอย่างอ่ะกองหลังของนิวคาสเซิลก็ประชิดดีด้วยแต่ผมเห็นความตั้งใจเห็นความมุ่งมั่นของโยเคเลสนะคือวิ่งดีมากพยายามเบียดพยายามพิงสุดแล้วนะครับผมก็ โอ้โห ถ้าได้จุดโทษลูกนั้นก็คงจะสุดยอดกว่านี้ แต่ก็มีจังหวะที่ หวาดเสียวไปเหมือนกลัวกรรมการให้อ่าจังหวะแฮนด์บอลของกาเบรียลเหมือนกันนะจังหวะนั้นครับผมก็ไม่เป็นไร มาแค่นี้ก็ถือว่าดีสุดแล้วครับผมสามคะแนนที่แบบโอ้โหแบบล้ำค่าครับ นัดหน้าเจอกันใหม่ครับผมฤดูกาลนี้เราจะต้องคว้าแชมป์มาให้ได้ครับ สู้ต่อไปครับผมเดอะกันเนอร์